สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ Toscana Valley นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะ ที่ทุกคนที่มาเขาใหญ่จะต้องแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ วิธีการเดินทางมานะคะ เมื่อเราผ่านมาทางถนนเส้นธนารัตน์เนาะ เจอหน้าด่านเขาใหญ่นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายมาทางตำบลหมูสีเนาะ ขับตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นป้าย Toscana Valley นี้นะคะ ก็จะแบบเป็นป้ายที่ใหญ่มาก แล้วก็มองมาก็จะโดดเด่นมาก เพราะว่าถ้าเราขับมานะ มองด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเห็นเป็นนี่เลย ที่พักเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะ เขาก็จะทำเลียนแบบของแบบอิตาลีนะคะ มันจะเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบสวยงามมาก ค่ะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ามองเข้ามาเห็นไหมว่าจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ นี่ เรามีหอเอนเมืองปิซ่ามาอยู่ที่เมืองไทยของเราแล้วนะคะ คือแบบว่าถ้าใครขับรถมาเนาะ มองด้านขวามือปุ๊บนะ ก็จะแบบเห็นโดดเด่นเป็นสง่ามากนะ มันเอียงไหม เอียงอยู่นะ แบบเราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเห็นว่าทางเข้าเขาก็จะปลูกต้นไม้ แล้วก็แบบมีการดูแลตกแต่งที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ นี่เราจะพาไปเดินดูหอเอนใกล้ๆ นี่นะคะ ถ้ามองเห็นเนาะ หลังต้นไม้ก็จะเป็นที่พักนะ ค่ะสำหรับหอเอนเมืองปิซ่าที่เราเห็นนะคะ ก็น่าจะเป็นโรงแรมนะที่ยังสร้างยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเสร็จแล้วใครจะเข้ามาพักแล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพามาดูใหม่นะตรงนี้ก็ด้านหลังเรานะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์อิตาลีนะคะ นี่เราจะเห็นว่าเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะ มันก็จะเป็นเหมือนวงเวียนเนาะ มีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใครที่จะเข้าไปทานอาหารหรือทานกาแฟด้านในนะคะ ก็สามารถแลกบัตรผ่านเข้าได้ที่ประตูนี้นะคะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในกันแล้วนะคะ ด้านหน้าของเราที่เห็นก็จะเป็นคลับเฮาส์นะคะ ก็คือจะเป็นร้านอาหารเนาะ แต่จริงๆมันก็จะมีกาแฟด้วย แล้วก็ของทานด้วยนะคะ เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะ ถึงแบบมื้อดินเนอร์เลยนะคะ ถ้าใครจะมาทานข้าวข้างในนี้เนาะ จริงๆเดี๋ยวนี้เราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในอีกที่นึง มันจะมีแบบร้านกาแฟด้วยนะคะ นี่นะคะ ถัดจากคลับเฮาส์เดินมาเนาะ ก็จะมีทางเชื่อมแบบนี้นะคะ ทะลุโผล่ไปอีกเมืองหนึ่ง นี่เราเข้ามานะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน จะเห็นว่าเหมือนเราอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งเนาะ เหมือนมีถนนแล้วก็มีสถาปัตยกรรมของอิตาลีล้อมรอบเราอยู่นะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Town Square นะ นี่ถ้าใครได้เข้ามานะคะ ก็จะแบบว่า แต่งตัวชิคๆเก๋ๆนะมาถ่ายรูปสวยงาม สำหรับบริเวณตรง Town Square นะคะ ก็จะมีแบบร้านอาหารหรือร้าน แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ให้นั่งกินกันชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศซึ่งสวยงามมาก นี่ค่ะก็จะมีแบบร้านกาแฟร้านอาหารเข้าไปข้างในตึกนี้เนาะ นี่แล้วก็ฝั่งนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ มีร้านกาแฟ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะ ในส่วนของด้านล่างด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็จะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ข้างหลังเรา เฮ้ย <laughs> สำหรับด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นบรรยากาศนะคะ ในเมืองของ Toscana อยู่ท่ามกลางหุบเขาเห็นไหมแบบสุดลูกหูลูกตามาก แล้วก็มีความแบบเงียบสงบเป็นธรรมชาติสุดๆเลยแหละ เราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ จะเห็นว่ามันแบบ เงียบสงบจริงๆอ่ะ คือแบบมาพักผ่อน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของด้านใน Toscana นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ น่าจะเป็นห้องพักด้วยเนาะ ด้านหลังเป็นตึกสถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก แล้วก็ส่วนด้านหน้าถ้าเรามองไปนะคะ จึงๆๆๆนี่เลย หุบเขาบรรยากาศดีมาก เหมาะแก่การมาพักผ่อนเป็นที่สุด ก็เป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาพักหรือเข้ามาทานอาหารที่ Toscana ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ทั้งบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราพาไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย